เอา อย่าหลุดเด้อ ปับ โอ้ มันของ โอ้ คันนี้เบ็ดจมครับ อยู่อะ อยู่ครับผม คันนี้เบ็ดจมอยู่นะ คันนี้ก็เบ็ดจมครับผม ติดสองฝั่งเลย นี่ครับ ปลาเข็งน้อย แต่หลังฟากนี่จมครับผม เบิ่งคันเบ็ดรถ จมเลยนะ กะถือว่าโอเคครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ ไม่ อุ๊ย ลงมาเลย สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม ออกมาสีค่ำๆเนี่ย แต่ว่าก็ใส่ไปหลายหลังแล้วครับ เหลืออีกบ่กี่หลังก็ใส่เสร็จแล้ว นึกขึ้นได้ครับผม มีพี่น้องเอฟซีเพิ่นขอวิธีเกี่ยวเหยื่อแหน่ครับว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อแล้วก็วิธีเลือกหมายครับผม อ่ะ อันดับแรกเฮามาเบิ่งวิธีเลือกหมายก่อน ค่ำแล้วครับผม เบิ่งหมายเลยครับ นี่หมาย หาหม่องที่มันเป็นหลุมๆ หลุมน้ำ หม่องใดที่มันหลุบกว่าหมู่ครับ แล้วก็มีสระ นี่ครับผม เห็นบ่ สระ มีสระ นี่ครับ อาจสิบ่ค่อยชัดปานใดครับ มันเริ่มมืดละ หม่องนี้สระ หม่องนี้สระ แล้วก็มีสระครับผม สระ แล้วตรงนี้มันก็เป็นหลุมน้ำครับผม เป็นหยังต้องเลือกหม่องที่มันหลุบๆ หลุบๆ แล้วก็มีสระ คือแถวบ้านผมนี่เขาเจ้ายามสูบปลาเพิ่นสิบ่เอาเบิด เพิ่นสิเหลือปลาไว้ในสระ เอาไว้ให้มันไข่ครับ พอฝนหัวแรกมาปุ๊บ หม่องที่มันหลุบๆนี่ อ้อมสระนี่ ปลามันสิออกมาไข่ แล้วก็ปลาสิใหญ่ก่อนหมู่ครับผม พอไข่แต่หัวปีปุ๊บ ปลามันก็สิโตใหญ่ ไอ้บัดนี้พอมันออกไปหากินไกลๆ ฮอดยามนี่ ยามปลาลงสิ มันก็สิกลับมา เพื่อที่จะเข้าสระคือเก่าครับผม เขาก็มาหาใส่อ้อมๆ <laughs> กะประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวเบิ่งหมายแล้วบัดนี้เฮาไปเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อครับผม มืดแล้วครับผม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อขี้กระเดือนครับ นี่ นับจากหัวมันลงมานี่สองข้อมือครับผม เกี่ยวข้อแรกเลยครับ ปั๊บ อันนี้นี่ขี้กระเดือนอยากตัวใหญ่เกินไปอยู่ครับ ปกติสิเอาตัวน้อยกว่านี้ครับ นี่ เกี่ยวทะลุนี่แล้วก็งับวัดลงมาข้อมือหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวนี่ครับผม เกี่ยวประมาณนี้แล้วก็ใส่เลย ขี้กระเดือนนี่มันอยากตัวใหญ่อยู่ครับ หาตัวน้อยกว่านี้บ่ได้ก็เลยจัดส่ำนี้ครับผม แล้วก็ใส่เลยครับ เบิ่งวิธีใส่ ใส่นี่คันอยู่ที่หมายเด้อครับเด้อ ขึ้นอยู่กับหมาย คันหมายอันปูหลายหอยหลายให้ใส่ ลอยหรือว่ากลางน้ำก็ได้ครับ แต่ว่าคันบ่มีปูบ่มีหอยนี่ใส่จมได้เลยครับ กล้องมันก็บ่โฟกัสเนาะ เอ้า นี่แหละครับผม อันแถวบ้านผมนี่ปูหลายหอยหลายครับ ผมสิใส่กลางๆ น้ำครับ ใส่เบ็ดแล้วย่างกลับขึ้นมาครับ ปลาแง่งครับ นี่ครับผม ปลาขะแยงครับ ปลาไทยเอิ้น ปลาเรือ ปลากระแยงครับ ภาษาอีสานบ้านเฮา เอา เก็บครับผม เก็บ เอาคือเก่า มีปลากินเบ็ดอีกหลังหนึ่งครับผม ปลาค่อครับ แนวตักก็บ่ได้เอามา <laughs> ว่ามาใส่ทิ้งไว้แล้วสิกลับไปเอาว่าซั่นครับ เอา อย่าหลุดเด้อ ฟับ โอ้ มันของ โอ้ย นี่ครับผม เรียบร้อยครับ แต้มสองครับ ปลาค่อใส่สวยๆ ครับ ครับพี่น้องผม คันนี้เบ็ดจมครับ อยู่วะ โอ้ อยู่ครับผม คันนี้เบ็ดจมอยู่นะ คันนี้ก็เบ็ดจมครับผม ติดสองฝั่งเลย หลังนี้ปลาดุกครับผม แนมลงไปเห็นหนวดอยู่ข้างใต้ฮะ เอา เดี๋ยวขอจัดการครับ เดี๋ยวตัวแรกจัดการฝั่งนี้ก่อนครับ เนี่ย ว่าสิกลับไปเอาแนวตัก ยังทันได้ไปฮอดหม่องตักอยู่ครับ นี่ครับผม ตายแล้วบ่เฮ้ย โอ้ มันดึงลงไปจม สิตายครับ แข็งกระแดครับ ปลาดุกนา ปลาดุกอุยครับผม มันๆ ครับ เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวเอาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ถืกเบิ้ลสอง อยู่สองฝั่งเลยครับ ตัวนี้เป็นปลาค่อครับผม สองแต้มเรียงเลย นี่ครับผม ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่งครับ โอ้ หมานครับผม หมานๆ ครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม เป็นปลาเข็งครับผม ปลาเข็ง อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ย่างกลับขึ้นมา ได้ปลาจักตัววะ สี่ห้าตัวนี่แหละ โอ้ หมานเสยเลยครับ ได้ปลาค่อสองตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งบ่วะ <laughs> ได้การครับผม เดี๋ยวเฮาไหว้ปู่แหน่จักหน่อย เด้อปู่เอ้ย มาแก้นำกันครับ แก้แล้วให้ลูกหลานมันๆ ได้ปลาไปอยากไปกิน ดูแลปกปักรักษาลูกหลาน <laughs> อย่าตื่นอย่าท่วง เอา ขอรับเศษปู่แหน่จักหน่อยครับผม แก้วเบิ่งแก้วครับผม แก้วปีโป้ <laughs> ต้องบอกว่าจวดจ้าดขนาดเลย เดี๋ยวสิบ่พักครับ อยู่ตรงนี้บ่มีหม่องพัก สิได้ยืนแล้วก็ย่างกลับไปกลับมานี่แหละครับ ย่างยามเบ็ดกลับไปกลับมาเลย เพราะว่ามันบ่มีหม่องพักครับ หลังจากที่แวะไหว้ปู่ครับผม หลังนี้จมครับผมนี่ คันจมเลย เห็นขาวๆ อยู่ข้างล่างครับ โอ้ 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 เอ้า แม่นหลุดแล้ว คือบ่เห็นละ โอ้ ตักจั่งใดวะ มันคือบ่ถืกปลา โอ้ย นี่นะครับ ข้อเสียของแนวตักครับ ตักบ่ถืกปลา มันพันหญ้าพันหยัง เขาตักบ่ถืกปลาครับ นั่น โดดหนีซ้ำ โอ้ย ไปสิหลุด ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ปลาค่อไซส์งามๆ ครับ เอา เดี๋ยวขอเก็บมันครับ หลังนี้ปลาเข็งน้อยครับผม ปรับ <laughs> ไซส์น้อยๆ ครับ แต่ว่ามันกลืนลงคอครับผม เอาคือเอาครับ หลังนี้ก็ปลาเข็งครับผม ดิ้นยอกๆ ปลาเข็งตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ไซส์น้อยๆ มินิมินิครับ กำลังมันพอดีครับปลาเข็งช่วงนี้ มาเบิ่งเบ็ดคันนี้พี่น้องผม ปื๊ด จมขนาดนี้ครับผม เบิ่งหัวปักน้ำพู้น อู้ จักสิอยู่บ่บุ เดี๋ยวๆ ตั้งกล้องนิดนึงครับ โอ้ ภาวนาขอให้อยู่หน่อยเด้อ โอ้ย เบ็ดจมขนาดนี้ครับ โอ้ หญ้าไซหลายแท้ จกลงไปมีแต่หญ้าไซครับ ตักบ่ได้เลยครับ มีแต่หญ้าครับข้างล่าง เซาหาก่อน ใส่เบ็ดใส่วะ นี่นะครับ ทั้งที่เอาเนี่ยตักมามันก็บ่ได้ตักครับ โอ้ย หลุดแหละ โอ้ หลุดครับผม ย่างไปยามมาเมื่อกี้ครับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาเข็งสองตัวครับ อันนี้ของเก่าตั้งแต่รอบย่างกลับไปกลับมาครับ โอ้ ปลาดุกตายละ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อสองตัวครับผม พอได้ตื่มกัน ถือว่าโอเคครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก บ่ขี้ร้ายดอก เดี๋ยวขังไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งสิย่างกลับไปเลาะเบิ่งใหม่ครับ ยามเบ็ดต่อครับผม หลังนี้ถืกปลาแง่งสองตัวละ นี่ครับผม ปลากระแยง ปลากระแยงหรือว่าปลาขะแยงครับผม ตัวที่สองของหลังนี้แล้วเด้อครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ หลังนี้เป็นปลาเข็งครับผม ดิ้นยอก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 อยู่ เข็งน้อยๆ ครับผม ไซส์มินิมินิครับ หลังนี้ดึงคันจมครับผม จักสิเป็นปลาหยังครับ อยู่บ่วะ ขอให้อยู่หน่อยเด้อ ไสล่ะ คือบ่เห็น บ่อยู่บ่ เห็นหลังอยู่ครับ ปลาดุกบ่ แม่นเบิ่งหลังคือหลังปลาดุกครับ โอ้โห เนี่ย มันตักมาของหญ้าครับ นะ หลุดละ โอ้ย ก็สิหลุด ตักบ่ได้ครับ คาหญ้า โอ้ จักเป็นแนวใด เอ้า เข้าตักแล้วครับ ขึ้นมาเบิดกอเขาเลย เอา กอเขาปักลงให้เพิ่นคือเก่าครับ ปับ ปลาดุก ใส่สวยเลยครับ ดุกอุย ดุกนาครับ เบิ่งคันนี้ครับพี่น้องผม อุ้ย มาได้จั่งใดวะ บ่แม่นปลาที่ธรรมชาติครับผม มันมาได้จั่งใดวะนี่ ปลาตะเพียนครับพี่น้อง เออ มีฮอดปลาตะเพียนครับ นี่ครับผม โอ้ ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลยเด้อครับนี่ โอ้ครับ ส่ำฝ่ามือเลย โอ้ หมานครับผม มีฮอดปลาตะเพียนในนาเด้อครับนี่ สงสัยมันออกสาเขาเจ้ามาครับ หลังนี้ถืกปลาเข็งครับผม ปลาเข็งน้อยๆ ไซส์มินิครับผม เอาคือเก่าครับ ยามเบ็ดรอบนี้ถือว่าโอเคครับผม มีปลาดุก ปลาดุก ปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลย อันนี้อยู่ในของนี่ของเก่าครับผม เฮาใส่แล้วก็ขังไว้ครับ ปลาค่อ ปลาดุก รอบนี้บ่มีปลาค่อครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลากระแยง ปลาตะเพียนครับผม สี่ห้าตัว ถือว่าโอเคครับผม หมาน นี่ โอ้ย ได้การอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลย มายามเบ็ดกันต่อครับผม หลังนี้มีปลาดึงลงไปพุ้นครับ แต่ว่า อุ้ย อยู่บ่วะ คืออยู่อยู่ครับ อยู่บ่ โอ้ย ดึงไปคักแท้ เอ้า คือบ่มีปลา โอ้ย หลุดแล้วครับ เอ้ย หลุดแล้ว ว่ามันอยู่ บ่มีปลาครับ หลังนี้ถืกปลาเข็งครับผม เข็งนิดหน่อยครับผม ไซส์มินิ กินจนท้องอ้วนครับ หลังนี้ถืกปลาค่อน้อยครับ น้อยแฮง จนว่าอมเบ็ดจุลูอยู่ครับ แถมกลืนลงคอต่างหาก โอ้ย เบิ่งครับ กลืนลงคอเลย เห็นเบ็ดบ่วะ โอ้ บ่เห็นฮอดเบ็ดครับผม เลือดออกแล้ว เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ปล่อยบ่ได้ครับตอนนี้ ยามเบ็ดมาอีกเที่ยวหนึ่งครับผม เที่ยวนี้บ่หมานครับ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งกับปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวสิเมือแล้วครับ เอาปลาใส่ของแล้วก็เมือละ อันนี้ยามรอบแรกกับรอบสองมาครับ แถวนี้ปลาเข็งน้อยกับปลาค่อน้อย <laughs> สองตัว เอานี่ครับผม ส่ำนี้ละ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก มาเบิ่งผลงานของเฮาคืนนี้ครับผม กะถือว่าโอเคครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ ลงมาเลย เอ้า กระโดดออกเสีย นี่แหละครับผม กะถือว่าพอได้อยู่ได้กิน มาจากไหนบุครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนมานำเสย กะปลาดุกแน่ ปลาค่อแน่ครับผม พอได้แล้วคาบอยู่ดอก สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้ออกมาแต่เช้าครับผม พามากู้เบ็ดครับ เมื่อคืนนี้มาใส่เบ็ดทิ้งไว้ อู้ หมานอยู่เด้ครับ มีปลาตะเพียนมาติดนำตัวหนึ่ง <laughs> แล้วกะ อู้ เบ็ดง้างสองหลังครับผม เสียดายอยู่เมื่อคืนนี้ น่าสิเป็นปลาไหลครับ หลังที่เบ็ดง้างนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าครับ กะสิประมาณนี้ครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับผม นี่ครับ ตะเว็น ฝนกะทรงสิตกแน่ครับผม จักสิเป็นจั่งใดบุ ไป เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันเลยดีกว่า กู้เบ็ดกัน บ่ได้เอาแนวตักมานำซ้ำเด้ครับ ลืม หลังแรกนี้บ่มีหยังครับ ครับ หลังแรกว่างเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังใดมีอาการถ่ายให้เบิ่งครับผม ลุ้นซอยกันครับ หลังนี้ถืกปลาเข็งน้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับปลาเข็งน้อย แต่หลังฟากนี่จมครับผม เบิ่งคันเบ็ดรถ จมเลย น่าสิบ่อยู่ครับผม ลักษณะนี้น่าสิเป็นเอียนเนาะ เดี๋ยวขอจัดการแหน่จักหน่อยครับ โอ้ ดิ้นครับผม ดิ้น ปลาหยังวะ โอ้ย แนวตักเพิ่นบ่ได้เอามาครับ ลืม บ่แม่นหยังดอก ลืม ลืมครับแนวตัก มันดึงเงือบๆอยู่เด้อ ปลาหยังวะ ใส่ละ คือบ่เห็น มันคือดึงเงือบๆอยู่ จกเบิ่งก่อน มันดึงงึบงึบซ่าๆ นี่นะ ที่เป็นเอียนครับ แต่ยังหาบ่เห็น โอ้ย แม่นเอาแนวตักมาก็ตักบ่ได้ครับ มีแต่หญ้า เสร็จแล้วมันดึงไปไส คือบ่เห็น โอ้ย สายเบ็ดจักไหลไปไส ดึงขึ้นมาเบิดพวงเลย เสร็จละ เสร็จละ คือบ่เห็น มันหลุดแล้วบ่ นี่ครับ แม่นเอาแนวตักมามันก็ตักบ่ได้ครับ มันดึงลงไปในหญ้า โอ้ เอียนอีหลีครับ เอียนตัวบ่ใหญ่ แสดงว่าเพิ่งกินครับ เบ็ดบ่ลา คันไปกินตัวโดนนี่เบ็ดสิง้างครับ เอ้า ไปไสละ มันหลุดแล้วเฮ้ย โอ้ย เอียนนี่เอายากครับ มันดึงไปเรื่อย ไม่ยังดอก หางสีแห้งแล้วรถเนี่ย เดี๋ยวหาตัวมันก่อน ใส่ละ มันแม่นหลุดหรือเปล่า คือบ่เห็นสาย โอ้ย เซ็งเลยว่ะ โอ้ย หลุดแล้วครับ บ่เห็นละ เฮ้ย บ่ได้หรอกครับตัวนี้ หยามสายพด เฮ้ย หลุดแล้วครับ เซ็งแท้วะ เบ็ดบากน้อยแล้วถืกเอียน โอ้ย หลุดครับผม หัก เบ็ดหักคอหลอครับเนี่ย เรียบร้อยเลย โอ้ย หลังนี้ครับ <laughs> ขี้ฟูเลยครับ เอ้ย ถึงแต่ตอนไหนบุครับ จะว่าตายมันกินลึกหลาย เบื้องหลังนี่เอาอีกแล้วครับ น่าสิเป็นเอียนครับ โอ้ย ยังทันได้เซาเมื่อยเลยครับนี่ หลังมาหนึ่งหันดึงหญ้า หลังนี่น่าสิบ่อยู่หรอกมั้งนี่ บ่อยู่อีหลีครับ โอ้ย ดึงลงไปให้ซื่อ โอ้ย ปลาเบ็ดง้างเลยนี่ลักษณะนี่ โอ้ย อีหลีครับผม เบ็ดง้างอีกแล้ว ยังเซ็งเลย หลังนี้ก็จมครับพี่น้องผม <laughs> โอ้ ส่งมีเอียนไว้ เดี๋ยวต้องหาตุ่มมาใส่ครับ สมัยนี้ โอ้ย บ่แม่นเอียน อันนี้ปลาค่อครับผม ตายเส้น นี่ครับผม เรียบร้อย ดึงลงไปแล้วขึ้นมาบ่ได้ครับผม ตายครับ เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการปับแปวนี่ครับผม กันที่อยู่ก็คือมีแต่รุ่นน้อยๆ ส่ำนี้ครับอยู่ เพราะเบ็ดเฮามันอ่อน มันบ่แข็งครับ กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม เบ็ดง้างหลายหลัง แล้วก็ฮอยหลุดหลายหลังนี่ครับ เบ็ดมันเป็นเบ็ดทองเบอร์น้อยๆ ครับนี่ หลังนี้ก็อ้าครับผม <laughs> งะบางสางเลย นี่หักหลังหนึ่งครับ ถืกเอียนมื้อเช้านี่ มันอันหญ้ามันหลายโพดครับ ดึงก็ดึงเมื่อยไป ผมสูนหลายก็เลยดึงซะ หักซ้ำครับผม <laughs> บ่ได้ซ้ำเอียนตัวนั้น <laughs> เอียน โอ้ ส่งมีเอียนกินเบ็ดครับผม อยู่ตรงนี้ มันเป็นป่าผักบุ้ง สิลองหาตุ่มมาใส่เบิ่งอยู่ เดี๋ยวผมสิลองเอาตุ่มมาใส่เบิ่งอยู่หน้านี่ ผลงานรอบเช้านี้ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ปลาตัว ปลาค่อน้อยสองตัว ปลาเข็งสองตัว สี่ตัวครับผม ฮอยมันหลุดหลาย คันแม่นบ่หลุดนี่ โอ้ ได้การครับผม แต่ว่าคือว่าล่ะ เบ็ดทองมันเบ็ดน้อย หลุดแน่ ง้างแน่ครับผม ซุ่มตัวใหญ่ส่ำแขนส่ำหยังนี่ เบิดสิทธิ์ครับ ที่ได้แต่ส่ำนี่แหละ กับพวกปลาดุกครับผม แต่ว่ารอบเช้านี้บ่มีปลาดุกเลย บ่เห็นมีปลาดุกถืกเบ็ดเลยครับ เอ้า มื้อนี้ก็สายแล้ว จังใดก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนครับ จัดเมนูหยังเฮาก็จั่งไปเบิ่งกันอยู่บ้านครับผม ไป เดี๋ยวมื้อนี้จัดเมนูง่ายๆ ครับผม เดี๋ยวไปทอดครับ ก่อนที่เราจะทอดเราก็มาคลุกแป้งก่อนครับ นี่คลุกส่ำนี้เพราะมันบ่ติดกระทะครับ นี่ครับ คลุกแล้วเราก็จั่งเอาไปทอดครับผม น้ำมันเดือดๆ เราก็ใส่ปลาลงไปครับ ครับพี่น้องผม กินข้าวนำกันครับ ข้าวเช้า ทอดปลาครับผม ปลาที่ได้มาเมื่อคืนนี้ทอดเบิดเลยครับ ทั้งปลาดุกปลาค่อ แล้วก็รวมที่ได้มาเมื่อเช้านี้ครับ จัดเมนูทอดเบิดเลย มาครับมากินนำกัน
กรอบอยู่นะแม่
ทอดกรอบๆ ครับผม เดี๋ยว ลืม
อนาถาแท้ แก้วเป็ก
แก้วประจำตำแหน่งแปลกครับผม ได้ใส่จอกปีโป้ <laughs> เนาะ จวดคือเก่าครับผม
มันจังบ่แตก
ลองคอจักหน่อยครับผม เพราะกินข้าวแซ่บครับ มาครับมาบัดนี้ กินนำกันครับ ป่นกะปูครับผม มีกะป่นกะปูพร้อมมื้อนี้
ปูมันเริ่มมันแล้วเนี่ย
มันแบบ
เหลือง
สวย
แจ่วบองครับผม ทอดปลากับแจ่วบอง
ร้อน
ส้มผักกาดนะครับ
เปิดไฟมันเลี้ยว ไต่ลงมาตกสาวข้างหน้า ภาษาไทย นี่ค่ะ
ได้ปลาตะเพียนเซยครับ <laughs> มีปลาตะเพียนมากินเบ็ดเซย น่าจะเป็นปลาออกจากสาเขาเจ้าครับ เริ่มมันแล้วครับผม ปลาตะเพียนก็มันละ มาครับมา กินนำกันครับ ครับพี่น้องผม จังใดก็ขอตัวกินข้าวกันครับ มาคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ